สองคนโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมอง เห็นแต่โคลนตม อีกคนสายตาแหลมคมมองเห็นแต่ดวงดาวแพรวพราว Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสีแควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก็ กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะมีอีกหนึ่งช่องทางก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็สามารถพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า บิ๊กวันเก้าเก้า แค่นี้ก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าสามารถที่จะเข้ามา ทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดด้ามไม้นะครับฝักไม้ นะที่สำคัญก็ที่วางนะครับนะไว้ข้างล่างก็ดีนะครับนะก็จะเป็น อ่า จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ซะเป็นส่วนใหญ่ว่ากันง่ายนะครับที่สำคัญนั้น ผมก็ได้นำเอานะครับนะมีดหมอนะที่ผมได้รวมเอาไว้ทั้งหมดนะครับนะจะค่อยๆก็คือหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันเข้ามาให้ท่านได้ชม อ่าก็คือหลากหลายนะครับหลากหลายของ อ่ามีดแต่ละแบบว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าโดยเฉพาะมีดยุคต้นๆนะครับของหลวงพ่อเดิมนะก็จะมาให้ท่านได้ชมนะครับในวันนี้นะครับ นะเอาล่ะนะครับพอพูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ ที่สำคัญนะครับในเรื่องของชื่อเสียงของท่านนั้นต้องบอกว่าขจรกระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่งทั้งในและต่างประเทศนะครับ นะที่สำคัญนะครับพอพูดถึงเรื่องมีดหมอเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะซะเป็นส่วนใหญ่นะก็คือยกเว้นว่า เวลาเขาไป หานะครับนะหาไม่ได้หาไม่เจอนะครับนะนั่นแหละครับนะถึงตรงนั้นเนี่ยเขาถึงจะ ไปมองหาหลวงพ่ออื่นๆนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าในเรื่องของมีดหมอเนี่ยคนก็จะมองที่มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับนะก็ เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ถือว่านะครับนะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะได้นำเอาเป็นมีดนะครับด้ามไม้ฝักไม้ก็คือเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะด้ามไม้ฝักไม้เป็นมีดเล่มนี้นะก็เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมอีกเล่มหนึ่งนะครับถือว่าเป็นมีดชั้นครู นะพูดถึงมีดยุคต้นๆนี่ก็นะครับอย่างที่เคยได้เรียนเอาไว้ก็จะมีหลากหลายต้องบอกว่ามีหลากหลายด้วยกันนะครับนะหลากหลายรูปแบบว่ากันง่ายนะ อ่าก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับนะใครต้องการนะเจ้าของเจ้าของนะครับมีดต้องการแบบไหนก็ไปสั่งช่างตี นะแบบนั้นนะครับนะไปสั่งอาอยากได้ ตามที่ตัวเองต้องการว่ากันง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย มีดยุคนั้นยุคต้นๆเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบจริงๆนะก็เนื่องจากว่า คือ ผู้ที่สั่งนะครับ คือเจ้าของมีดนี่เขาเขาต้องการแบบไหนเขาก็ให้ช่างนะคือสั่งตีแบบนั้น นะก็เลยเป็นที่มาของ ในเรื่องของรูปแบบนะครับนะมี หลากหลายเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีโอกาสนะครับได้นำเอา มีดนะ หมอของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆจะให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะก็คือเป็นมีดเล่มนี้นะครับ มีดทุกเล่มนะครับที่วางหน้ากล้องนะครับที่เอาขึ้นมาทำคลิปหรือว่าทำวิดีโอนะก็ล้วนแต่ว่าเป็น มีดที่ผ่านการคัดเลือกนะครับเป็นมีดที่การผ่านการคัดกรองนะมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีว่ากันง่ายนะครับนะก็เนื่องจากว่าตัวผมเองนี่ก็ อยู่บนเส้นทางเครื่องรางมาต้องบอกว่าหลายสิบปีนะครับนะถ้านับเป็นระยะเวลาเรานับนับเป็นระยะเวลานะของปีก็บอกว่าหลายสิบปีเลยทีเดียวนะ นะครับเอพูดอะไรลิ้นพันกันนะครับวันนี้นะพูดไม่ค่อย ชัดนะ เพี้ยนอยู่เรื่อยนะครับเพี้ยนอยู่เรื่อยนะ เอาละนะครับก็มาดูตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้นะผมพยายามจะโฟกัสนะ พยายามโฟกัสจะให้ท่านได้ชมในส่วนของฝักนะครับนะของฝักของมีดนะอย่างที่ผมได้เคยเรียนไปมีดหนึ่งเล่มนี้ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะ ส่วนที่หนึ่งก็จะเรียกว่าเป็นฝักนะครับส่วนที่สองก็เป็นนะครับนะจะเป็นด้ามนะครับส่วนที่สองจะเป็นด้ามนะส่วนที่สามก็จะเป็นใบ เอาล่ะพอพูดถึงใบนะครับเราก็มาชมกันหน่อยมาชมกันหน่อยนะนี่ก็นะครับเดี๋ยวจะซูมให้ท่านได้ นะครับนะซูมให้ท่านได้ดูแบบจะๆเลยนะ อ่านี่นะครับนะพูดถึงใบก็ เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นศิลปะนะของ ช่างยุคต้นๆนะครับนะของช่างยุคต้นๆนะก็อย่างที่ผมได้บอกก็จะมีหลากหลาย รูปแบบบางท่านก็ยังไม่เคยเห็นบางท่านก็ยังไม่เคยเจอเคยเจอนะครับนะอันนี้เป็นน่องสิง นะเป็นน่องสิงของ ช่างชาวบ้านนะครับนะช่างชาวบ้านหรือเรียกว่าช่างยุคต้นนะ อ่าก็ที่สำคัญนะครับก็จะ เขาเรียกว่าการตอกลายก็จะ ถือว่างดงามอีกแบบหนึ่งนะน่องสิงนี้นะครับนะน่องสิงก็จะ ไม่ใช่เป็นฝีมือช่างฉิมนะครับนะอันนี้จะเป็นช่างชาวบ้านนะ ที่สำคัญนะครับนะท่านจะเห็นร่องเลือดนะร่องเลือดนี่ก็จะ ตอกนะครับนะก็เป็นเรียกว่า งดงามมากว่ากันง่ายนะครับนะ ก็คือตอก ได้ดีมากนะถ้าเป็นร่องเลือดอันนี้นะครับที่สำคัญก็กระดูกงูนะกระดูกงูก็จะ มองตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยความงดงามว่ากันง่ายนะ อ่านี่นะครับนะให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูนะครับก็เดี๋ยวดึงออกมานะครับ ดึงออกมานะครับเอ๊ะกล้องผมจะเป็น ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับสงสัยจะไม่ได้เช็ดหน้ากล้องนะ อ่านะครับเดี๋ยวพอดึง ฝักออกมานะครับนะฝักออกมาก็ให้ท่านได้ชมในส่วนของภายในของฝักด้วยนะครับเมื่อกี้ให้ท่านได้ชมของภายนอก นะก็จะนะครับนี่นะครับนะในส่วนของ ภายในก็ถือว่าเก่านะครับนะเก่าพอสมควรว่ากันง่ายนะครับนะข้างนอกว่าเก่าอยู่แล้วล่ะแต่ข้างในเก่ายิ่งกว่านี่คือนะครับนะมีรอยผุด้วย นะครับมีรอยผุข้างในนะ อ่านี่นะครับนะเป็น งดงามมากนะครับงดงามมากสำหรับมีดเล่มนี้นะนะครับนะมีดยุคต้นๆนี่ถ้าเอาความสวยเลยเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ นะแต่ถ้าเอาความใช่นี่ก็เรียกว่าเต็มเปี่ยมเลยนะครับนะต้องบอกอย่างนั้นเลยนะ ผู้ผมได้ผมได้เปรียบเทียบให้ท่านได้ทราบนะครับในหลายๆคลิปในหลายวิดีโอที่ผ่านมานะ พูดถึงมีดยุคต้นๆนี่ก็นะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าเอาในเรื่องของ หน้าตานะก็จะเป็นถ้าเป็นคนก็จะขี้ริ้วขี้เหร่หน่อย นะคนส่วนใหญ่ก็ ถ้าไปหลงตรงนั้นนะครับไปหลงตรงความสวยงามอย่างเดียวเนี่ยอาจจะพลาดโอกาสนะ อาจจะเสียโอกาสต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เรามาดูมีดนี่เราต้อง พูดง่ายมาดูความใช่มาหาความใช่นะ ไม่ได้มาหาความ ความสวยอย่างเดียวนะครับนะที่พูดนี่ก็อย่าไปตีโจทย์ผิดนะครับนะเดี๋ยวอาจารย์ Nakarin ก็ อาจจะหาว่าอาจารย์ Nakarin บอกว่ามีดสวยคือไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับนะบางเล่มก็มีทั้งสวยมีทั้งใช่นะ อ่าแต่ความหมายของผมก็หมายความว่านะครับมีดยุคต้นๆนี่ส่วนใหญ่หน้าตาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนะในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นตัวของมีดนะครับนะจะไม่ได้สวยเหมือนกับมีดยุคกลางแล้วก็เหมือนกับมีดยุคปลายสักเท่าไหร่ว่ากันง่ายนะ แต่ก็นะครับนะก็ถ้าพูดถึงมีดในยุคต้นๆนี่นะก็เป็น เป็นมีดที่บ่งบอกนะครับนะ อ่าเป็นมีดที่ผู้คนเนี่ยใช้นะครับนำไปใช้แล้วก็ไปเจอไปเจอนะได้ผ่านปาฏิหาริย์อะไรมาค่อนข้างเยอะแยะมากมายว่ากันง่ายนะ อ่านั่นแหละครับจึงจึงทางวัดหรือทางคณะกรรมการจึงได้ประชุมกันนะครับควรจะทำ พัฒนานะครับมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยให้มีรูปแบบที่มีความงดงามนะนอกจากที่จะมีความเข้มขลังอยู่แล้วนะครับความเข้มขลังเนี่ย มีดยุคต้นจะเป็น เป็น สิ่งที่บ่งบอกมานะครับนะเป็นสิ่งที่บ่งบอกมาว่า ความในเรื่องของพุทธคุณเนี่ยนะครับนะ ก็คือเต็มเปี่ยมไปด้วย เขาเรียกว่าพุทธคุณนะ ไปไหนก็คนพกพานะครับนะไปไหนมาไหนก็ส่วนใหญ่ก็จะ ทำให้นะครับพวกเขาแคล้วคลาดปลอดภัยนะแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยก็คือเป็นอย่างดีนะ พูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับนะในเรื่องของพุทธคุณเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันโน้นนะครับมหาอุด นะเอากันกว้างๆอย่างนี้แหละนะ ที่ผมพูดกว้างๆอย่างนี้ก็คือจริงๆไม่อยากที่จะไปจำแนกนะครับจะนะไปแจงในเรื่องของรายละเอียดมากสักเท่าไหร่ในเรื่องของ การทำคลิปทำวิดีโอนะครับเป็นนั้นว่าท่านไหนเมื่อดูแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับว่าการดูนี่มันมีอยู่สองอย่างนะถ้าเกิดท่านไหนดูแล้ว นะครับดูว่าดีนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อ สาธารณชนนะครับหรือว่าต่อผู้คนว่ากันง่ายนะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับนะอีกกลุ่มหนึ่งเมื่อดูแล้วเนี่ยก็ เห็นว่านะครับนะมันเป็นปัญหามันเป็นประเด็นมีข้อสงสัยนะครับนะในเรื่องของมีดอะไรต่างๆนะสงสัยเรื่องในเรื่องของอะไรบ้างล่ะนะครับอย่างเช่น พุทธคุณนะครับพุทธคุณหลายท่านก็ถามผมเข้ามานะอาจารย์ Nakarin อยากจะมีไว้สักเล่มครับแต่มีแล้วก็ไม่รู้ว่ามีหลวงพ่อเดิมจะใช้ทางด้านไหนประมาณนี้นะ พุทธคุณเนี่ยจริงๆก็นะครับนะในวิดีโอเนี่ยก็การทำคลิปเนี่ยก็บอกได้กว้างๆนะแต่จริงๆก็คือตอบได้หมดนั่นแหละนะ เพียงแต่ว่าถ้าเราเป็นไปได้นะครับคือตอบหลังไมค์นะ เป็นไปได้เนี่ยให้ให้โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ อ่านะครับเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับเมื่อชมแล้วนะครับมีข้อสงสัยนะอยากจะติดต่อสอบถาม นะครับเกี่ยวกับ พุทธคุณก็ดีนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของมีดยุคต้นยุคกลางยุคปลายอะไรประมาณนี้นะ นะครับนะ พูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนี่ผมก็ได้เรียนเอาไว้นะครับในหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอนะครับนะก็มีตั้งแต่นะเริ่มต้นนะครับคือมีสามช่วงใหญ่ๆด้วยกันมีดหลวงพ่อเดิมหรือเรียกว่ามีสามยุคนั่นแหละ นะ เคยบอกเอาไว้ในหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอนะครับนะ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่มีดยุคต้น นะก็อย่างที่ผมได้เคย ทำคลิปนะครับนะพูดเอาไว้ในคลิปหลายๆหลายๆคลิปอยู่นะก็เรียกว่าแทบทุกคลิปนั่นแหละนะ มีสามยุคด้วยกันนะครับก็คือยุคแรกๆเนี่ยก็จะเป็นยุคต้นๆนะยุคต้นเรียกว่าเรียกว่าที่ว่าช่างชาวบ้านนะ ทำสร้างขึ้นมาตีขึ้นมานั่นแหละนะ ส่วนยุคที่สองก็จะเป็นมีดยุคกลางนะครับนะมีดยุคกลางเนี่ยก็จะเป็น ช่างที่เราได้รู้จักกันนะครับตั้งแต่ยุคนั้นจนมาถึงยุคปัจจุบันนะนะจะเป็นช่างชิมช่างซ้อนช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็อีกหลายๆช่างนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนะ ให้ทราบว่ากันง่ายนะครับนะอันนี้เป็นช่างตีมีดในยุคกลาง นะ เพราะว่าก่อนที่จะสร้าง มีดยุค กลางขึ้นมาเนี่ยก็ได้รับก็เรียกว่านะครับนะเกิดการพัฒนาแล้วก็มา ทำการแข่งขันนะครับการตีมีดนะ ในขณะนั้นการแข่งขันในขณะนั้นก็จะมี ช่างฉิมนี่แหละนะครับที่ท่านได้ตีมีดได้ที่หนึ่งนะประกวดแล้วท่านได้ที่หนึ่งถือว่าฝีไม้ลายมือของท่านเนี่ยก็ เป็นช่างนะฝีมือต้นๆนะครับนะเกี่ยวกับมีดหลวงพ่อเดิมนะการสร้างมีดการตีมีดถือว่าท่าน มือหนึ่งก็ว่าได้นะครับนะ แล้วก็ลองลงมาก็จะเป็นช่างสอนนะจริงๆช่างสอนเนี่ยท่านก็ไม่ได้ธรรมดานะแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเรื่องลายนะครับถ้าเป็นลายเนี่ยนะ ถ้าน่องสิงเนี่ยก็ต้องยกให้นะครับก็คือช่างฉิมนะฝีมือท่านจะคมชัดลึกค่อนข้างมากแต่ถ้าเป็นเสมาใบโพนะ ที่ผมได้เคยพูดเอาไว้ในหลายๆคลิปนะครับนะเป็นเสมาใบโพจะเป็นเต็มใบจะเป็นครึ่งใบนะครับหรือจะเป็นนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์เนี่ยนะ อ่าอันนี้ก็จะยกให้ไปทางนะศิลปะก็คือช่างสอน นะ อ่าส่วนช่างช่างฉิมนี่ท่านก็จะไปเน้นในเรื่องของน่องสิงจะเป็นจักรนารายณ์อะไรต่างๆพวกนี้นะก็จะ ท่านจะเด่นไปทางนั้นนะครับคือมีดีกันคนละอย่างว่ากันง่ายนะอ่าก็คือ จะสังเกตแล้วก็จะเปรียบเทียบได้ง่ายนะครับว่าถ้าเป็นช่างฉิมจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นช่างสอนจะเป็นแบบนี้นะครับนะถ้าเป็นช่างไข่ นะถ้าเป็นช่างแม้นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะฝีมือแต่ละช่างก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละท่านอยู่นะ อ่าก็จะทำก็คือบ่งบอกถึง อ่าให้เราอ่านได้รู้นะครับได้ง่ายอ่าได้ง่ายว่ามีดเล่มนี้ตอกลายด้วยอ่าศิลปะอ่าด้วยช่างอะไร นะช่างไหนว่ากันง่ายนะครับนะอันนี้ก็ นะเมื่อท่านชมแล้วนะครับเมื่อท่านชมแล้วนะท่านเกิดข้อสงสัยนะครับนะตรงไหนแบบไหนอย่างไรนั่นแหละครับก็โทรมาที่ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกของผมนี่แหละ นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับติดต่อเข้ามาได้มาพูดคุยกันมาสนทนากันนะครับอยากจะรู้ในเรื่องของพุทธคุณก็ดีอยากจะรู้ในเรื่องของ มีดยุคโน้นยุคนี้อะไรต่างๆพวกนี้นะก็ ก็โทรเข้ามาคุยกันนะครับนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะ ยกเว้นคำถามเดียวแล้วก็คำตอบเดียวนะครับที่จะไม่ตอบก็อันนี้ก็จะตอกย้ำซ้ำเติมในแต่ละคลิปในแต่ละโอให้ท่านได้ชมนะให้ท่านได้ฟังให้ท่านได้ได้ยินว่ากันง่ายนะ ก็คือในเรื่องของเกแท้นี่แหละนะอันนี้ก็จะไม่ตอบอันนี้ขออนุญาตจริงๆนะครับจะไม่ตอบก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถาม มันเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะแต่ถ้าตอบไปแล้วมันก็จะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะอันนี้ก็ บอกท่านไว้ได้เลยนะครับนะไม่ต้องถามเข้ามานะ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องถามเข้ามานะครับนะก็ต้องขออภัยจริงๆเลยก็คือไม่ไม่ไม่อนุญาตนะครับก็คือจะไม่ตอบขออนุญาตจริงๆนะ ที่สำคัญนะครับพอมันเป็นคำถามนะครับเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือมันเป็นคำถามและคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของผู้คนและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นคนที่ถามเข้ามานะ ไม่รู้ใครถามเข้ามากับคนนั้นแหละครับหรือไม่ก็จะตัวท่านเองนั่นแหละนะ เพราะนั้นนะครับวิธีการเรียนรู้นะครับนะที่ดีนี่ผมแนะนำให้ท่านเข้าไปค่อยๆนะครับศึกษาค่อยๆไปเรียนรู้ ในช่องทางนะครับนะคลิปวิดีโอนะผมเห็นว่ามีนะครับนอกจากผมนะ นอกจากผมทำคลิปทำวิดีโอแล้วก็มีหลากหลายท่านมีหลากหลายครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ ได้ทำเอาไว้นะครับนะที่ดูแล้วก็เห็นว่าแต่ละคลิปแต่ละโอก็ อาดีเขาเรียกมีคำแนะนำหลายๆอย่างนะ เวลาท่านเข้าชมท่านก็ต้องไป การเรียนรู้ที่ดีนะครับการเรียนรู้อย่างชาญฉลาดเนี่ยท่านก็ต้องไปเขาเรียกฉลาดเลือกนะครับนะฉลาดเลือก นะก็หมายความว่าเลือกสิ่งที่ดีมีประโยชน์เท่านั้น นะอะไรที่มัน เขาเรียกว่าแม้กระทั่งคำพูดของผมนะครับนะบางอย่างผมว่ามันอาจจะพูดผิดไปพังไปนะครับนะ เผลอไปนะอาจจะเป็นคำพูดนะมองว่าเป็นขยะไปได้เลยนะครับนะคำไหนที่ ที่ฟังแล้วนะครับนะมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรก็สามารถที่จะไม่จำเป็นต้องเก็บไปนะทิ้งไปได้เลยนะครับนะ นะให้ท่านคัดสรรนะครับนะทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอนะครับหลากหลายท่านหลากหลายครูบาอาจารย์นั่นแหละนะครับนะผมแนะนำให้ท่านเลือกแล้วก็คัดสรร นะ สิ่งที่ดีมีประโยชน์เท่านั้นนะครับดังคำที่กล่าวเขาว่านะเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดูสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะประมาณนี้นะครับนะการศึกษาการเรียนเรียนรู้ที่ดีนะ นะก็ ต้องคัดเลือกนะครับนะต้องคัดสรรนะครับนะคำที่ดีมีประโยชน์นำไปใช้งานเท่านั้นนะครับส่วนที่ คำไหนมันเป็นขยะนะครับนะก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไปนะเพราะว่าหรือไม่ก็ไม่จำเป็นต้องถือไปนะครับเพราะว่ามันหนักเปล่าๆนะมันเกะกะเปล่าๆว่ากันง่ายนะ อ่าก็ให้คัดสรรนะคำที่ดีแล้วก็สิ่งที่ดีมีประโยชน์เท่านั้นนะครับนะไปใช้งานนะ อ่านะครับทุกคลิปทุกวิดีโอนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นของอาจารย์ท่านไหนก็ดีนะครับนะก็ไม่จำเป็นต้องไปเก็บทั้งหมด นะให้คัดเลือกนะครับนะสิ่งที่ดีมีประโยชน์เท่านั้นไปใช้งานนะครับ นะก็แนะนำท่านไว้อย่างนี้นะครับนะ และหลายท่านนะครับหลายท่านก็ถามผมเข้ามานะถามผมเข้ามานะครับในหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอนะครับนะอาจารย์นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับมีดด้ามไม้ฝักไม้หรือว่ามีดด้ามงาฝักงาเนี่ยทำไมถึงต้องมีราคาแพงมากกว่ามีดด้ามไม้ฝักไม้อะไรประมาณนี้นะครับนะ ถามเข้ามาในทุกคลิปทุกวิดีโอนั่นแหละนะครับแต่ผมเองก็ ทยอยตอบให้นะครับทยอยตอบให้นะครับคืออย่างนี้ครับ พูดถึงมีดด้ามงาฝักงากับมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับถ้าเทียบกันแล้วเอาตรงๆนะเอาทั้งงากับไม้นี่งาย่อมมีราคาแพงกว่านะ งากับไม้งาย่อมมีราคาแพงกว่าอันนี้ในส่วนของงาก่อนนะ แต่ถ้าเอางามาสร้างเป็นมีดนะครับหรือว่าเอาไม้มาสร้างเป็นมีดแล้วนะครับไม่แน่เสมอไปบางครั้งบางเล่มนะครับบางเล่มนะ อ่าวงเล็บบางเล่มนะครับบางเล่มเนี่ยมีดด้ามไม้ฝักไม้ราคาเป็นล้านนะ อ่าไม่ใช่เป็นแสนนะครับราคาเป็นล้าน อ่าบางคนก็ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะอาจารย์ Nakarin นะ อ่านะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปตั้งแต่ต้นนะครับนะมีดแต่ละเล่มเนี่ยนอกจากที่จะมีประวัติความเป็นมานะครับนะไม่เหมือนกันที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของประสบการณ์ นะ มีดแต่เล่มคือผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ นะ เจอผ่านปาฏิหาริย์อะไรต่างๆมาค่อนข้างเยอะนะครับนะก็อย่างที่ผมได้เรียนไว้มีดหลายเล่มเนี่ยผมได้มานะครับเป็นมีดในยุคเขาค้อ พูดถึงเขาค้อเนี่ยก็จะเป็นยุคคอมมิวนิสต์นะครับนะเป็นเขตนะหวงห้ามเป็นพื้นที่สีแดงสมัยก่อนนะ อ่านะครับนะเขต จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนะโดยเฉพาะอำเภอเขาค้อเนี่ยขึ้นไปไม่ได้เลยเป็นเขต คอมมิวนิสต์นะเป็นเขตคอมมิวนิสต์หรือเรียกว่าผู้ก่อการร้ายเยอะมากที่สุดนะครับนะนั่นแหละครับคือผมได้มีดในยุคนั้นเนี่ยมาไว้ต้องบอกว่าหลายเล่มนะครับนะโดยเฉพาะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะ ผมได้มาไว้หลายเล่มนะครับนะเป็นผมมีโอกาสได้ขึ้นไปนะครับนะ ก่อสร้างบ้านพักนายตำรวจนะครับก็คือทั่วประเทศนะผมได้โปรเจกต์นั้นผมได้โครงการนั้นนะครับนะก็ไปสร้างบ้านพักนายตำรวจทั่วประเทศนะมา ประมาณสัก สี่ห้า ปีนะครับอยู่ตรงนั้นนะอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นั่นแหละครับจึงได้มีเขาเรียกว่าเป็นที่มานะเป็นที่มาทำให้ผมเนี่ยได้ นะครับรู้จักนะครับนะ เพื่อนๆรู้จักเพื่อนๆนะครับเพื่อนทุกคนก็ล้วนแต่ว่าเป็นผู้รับเหมานะที่เข้ามา ทำงานร่วมกันนะครับนะมาเป็น ซับคอนแทคว่ากันง่ายนะครับมันหรือว่าเรียกว่าเป็นพันธมิตรว่ากันง่ายนะครับนั่นแหละครับจึง ที่สำคัญเพื่อนแต่ละท่านนี่ก็จะเป็นที่ทราบดีนะครับว่าผมเองนี่เป็นคนชอบเกี่ยวกับเครื่องรางโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะ ผมมีความรักความชอบผมมีความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมนะ นะครับก็ อันนี้ก็ได้ เรียนท่านอย่างนั้นนะครับนะเรียนท่านไปอย่างนั้นนะก็นั่นแหละครับนะ พอดีทำคลิปอยู่ หน้าบ้านนะครับนะทำคลิปอยู่หน้าบ้านนะครับมี ผู้คนมานะครับนะส่ง จดหมายนะครับนะก็ได้ยินเสียงสุนัข เข้า วิดีโอเยอะเลยนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะเอาละนะครับก็นี่นะก็ได้ เรียนท่านนะครับนะไว้แบบนี้นะครับนะ เกี่ยวกับที่ไปที่มาของมีดนะครับนะที่สำคัญนะครับนะกันมีดเล่มนี้ก็จะเป็นโลหะนะเป็นโลหะธรรมดานะครับเป็นโลหะธรรมดาก็นี่แหละครับอย่างที่ผมเรียนไปก็ถ้าพูดถึงมีดยุคต้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนะถ้าจะเอาความสวยเลยทีเดียวก็จะไม่ได้แต่ถ้าเอาความใช่ก็จะเต็มไปด้วยความใช่แล้วก็เต็มไปด้วยความเข้มขลังนะครับความเก่า ทีนี้มาดูด้ามนิดหนึ่งนะครับมาดูด้ามนิดหนึ่งนะก็นะครับนะด้ามก็ตามกาลเวลานะครับมีดแบบนี้นะครับมีอายุมากกว่าร้อยปี นะก็ ด้ามก็จะมีรอยแตกลั่นนะครับนะมีรอยลั่นนะพอสมควรนะครับแต่ที่สำคัญก็ท่านดูนะครับในเรื่องของ ผิวพรรณนะในเรื่องของเนื้อไม้นะครับก็จะมีความแห้งนะ มีความแห้งนะครับนะแห้งสนิทนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะก็ไม่รู้ว่าต่อให้ผมบอกเก่าขนาดไหนบางท่านก็ยัง มีข้อโต้แย้งอยู่ดีแหละนะครับนะ นะให้ท่านได้ชมนะให้ท่านได้ชมด้วยตาของท่านจริงๆเลยนะครับนะชม นะดูนะครับดูดูด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านนะ อ่านะครับนะสิ่งที่จะบอกท่านได้ดีที่สุดนะครับไม่ใช่ผมนะแต่จะเป็นตัวมีดเองนะครับเป็น มีดจะเป็นสิ่งที่ชี้บ่งบอกนะครับนะ จะสอนท่านได้ดีกว่าผมนะเพราะฉะนั้นนั่นแหละครับก็ในแต่ละคลิปในแต่ละวิดีโอเนี่ยผมจะไม่ได้ มาสอนนะครับนะไม่ได้มาสอนกันแต่ต้องการนำเอา เครื่องรางนะครับนะที่ผมได้รวบรวมเอาไว้เนี่ยนะครับที่ผมได้สะสมเอาไว้เนี่ยก็ เอามาให้ท่านได้ชมนะส่วนท่านจะว่า แบบไหนอย่างไรนั้นอยู่ที่ตัวท่านนะครับนะอยู่ที่ตัวท่านแต่ตัวของมีดนั้นท่านจะบ่งบอกความใช่หรือไม่ใช่เอาไว้ ชัดเจนแล้วนะครับเอาล่ะนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามา ยี่สิบหก นาทีนะจริงๆจะใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาทีเท่านั้นแหละนะก็เกินมานิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอที่ผมได้ทำมาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับประโยชน์นะครับนะการชมมีดการดูมีดนะครับไม่มากก็น้อย นะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับก็จะมีอยู่สองสิ่งด้วยกันนะครับสิ่งแรกนี่ก็ เมื่อท่านไหนที่ชมแล้วนะครับหากเห็นว่าดูดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับหรือท่านไหน อยากจะติดต่อสอบถามนะครับนะเมื่อชมแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยกลับบ้านนะครับนะเอาข้อสงสัยที่ท่านมีอยู่นั้นนะครับนะยกหูโทรศัพท์นะกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่าน ได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ